คุณคือคนใหม่ในวันนี้ ถ้าคุณยังมีความรู้สึกที่โกรธใครแค้นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องหรือใครเพื่อนในธุรกิจก็ตาม ถ้ายังมีความรู้สึกนี้ให้มันจบในวันนี้ การที่เรายังเก็บความรู้สึกโกรธแค้นเคือง แบบนี้ไว้ รั้งแต่จะทำให้เราไปต่อในวันข้างหน้าไม่ได้ความรู้สึกดีๆ พลังงานไม่ดีๆต่างๆเข้ามาไม่ได้ การที่เรารู้สึกว่าโกรธแค้นคนนั้นอยู่ เหมือนการที่เราใส่เชื้อเพลิงไปในทุกวัน ยังสุมไฟให้กับตัวเราเอง เราจะมุ่งเน้นโฟกัสไปในจุดข้างหน้าไม่ได้ เอาแต่เรื่องราววนเวียนถึงอดีตการโกรธแค้น อย่างเช่นเหมือนกับแบบว่าถ้าเป็นแบบหนังจีนคำสุภาษิตหรือว่าคำในหนังจีนที่เคยพูดว่าแค้นสิบปี ชำระก็ยังไม่สาย อันนั้นมันเป็นเรื่องของละครเป็นเรื่องของหนังในละครนะคะ การที่จริงแล้วเราจะต้องอภัยให้เขาเราจะได้มีสติมีความคิดที่จะมุ่งเน้นโฟกัสไปในเรื่องการสร้างชีวิตของเรา ถ้าเรามัวคิดแต่เรื่องการแก้แค้นอยู่ เมื่อไหร่มันจะจบเราเองเป็นคนที่ทุกข์ใจ ถ้าเราอภัยให้เขาแล้ว คนที่ได้มันไม่ใช่เขานะคะ คือตัวเราเอง ใจเราเองมีความสุข มีความสบายใจ มีความปิติยินดีกับตัวเราเอง เห็นคุณค่า สุขสบายใจขึ้นการที่เราจะได้โฟกัสกับเรื่องต่างๆในชีวิตของเรานั่นเองนะคะ การที่เรายังเก็บเรื่องขุ่นข้องหมองใจเหมือนกัน ใส่เชื้อเพลิงต่างๆให้กับชีวิตของเราเอง มันจะสุมสุมสุมไฟเข้าไปแล้วมันก็จะระเบิดดุ้ม เราอยากเป็นอย่างนั้นหรอ เราอยากให้ชีวิตเราระเบิดแล้วก็เศร้าเสียใจ บางคนนะคะ เก็บเรื่องราวทุกข์ใจแค้นใจกับคู่ชีวิตต่างๆ เอามาสุมเอามา ย้ำเอามาตอกย้ำเรื่องต่างๆนั้นไม่ว่าสิบปีห้าสิบปีจนแก่จนเฒ่าเราก็ยังคิดเรื่องนั้นอยู่ไม่นะคะเราเลิกตัดมันตั้งแต่วันนี้เราจะได้มีชีวิตใหม่เราจะได้สร้างชีวิตใหม่ของเราเราจะได้เจอคนใหม่เราจะได้มีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเราจะได้โฟกัสแต่เรื่องราวดีๆให้สร้างชีวิตเราเอาจิตของเราไปสร้างชีวิตใหม่กันดีกว่าอย่าลืมตัดสิ่งไม่ดีตัดการที่เราขุ่นข้องหมองใจนี้ออกไปตั้งแต่วันนี้เราจะได้มีพลังงานดีๆเราจะได้มีสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเรากันนะคะอย่าลืมตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปด้วยนะคะตัดเรื่องการที่ขุ่นข้องหมองใจออกไปแล้วก็อย่าลืมขอบคุณกตัญญูรู้คุณกับตัวเองในทุกวัน ขอบคุณตัวเองขอบคุณความคิดดีๆไปมุ่งเน้นโฟกัสแต่เรื่องที่เราจะสร้างชีวิตไปมุ่งเน้นแต่เรื่องที่สร้างความสนุกสนานให้ชีวิตชีวิตของเรามันง่ายมากกว่านั้นเราสร้างความสุขให้กับชีวิตของเราในทุกวันกันดีกว่าค่ะ คลิปนี้แม่อรก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอให้อวยพรให้ทุกคนนะคะตัดความขุ่นข้องหมองใจไปได้โดยเร็วนะคะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากแล้วไป รักค่ะแม่อรต้องขอลาแล้วแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะมีเรื่องราวดีๆมาให้กับทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ